ทางฝั่งของประเทศเยอรมนีซึ่งก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ในทวีปยุโรปเนี่ยตอนนี้เขากำลังเจอกับปัญหาหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกำลังการผลิตไม่ว่าจะเป็นในแง่ของตัวเลขเศรษฐกิจล่าสุดครับ ไอ เอฟ โอ ซึ่งก็ถือว่าเป็นองค์กรยักษ์ใหญ่ในประเทศเยอรมนีก็ออกมาเปิดเผยครับว่าบริษัทหลายแห่งอาจจะต้องมีการลดจำนวนในการทำงานลงมาครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นและต้องจับตามองกันอย่างใกล้ชิดในประเทศเยอรมนีเลยนะครับ ไอ เอฟ โอ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสถาบันวิจัยเศรษฐกิจของเยอรมนีเนี่ยนะฮะตอนนี้เขามาเปิดเผยครับว่าผลการสำรวจที่บอกว่ามีบริษัทในเยอรมนีมากกว่าครึ่งหนึ่งครับณเวลานี้ใช้นโยบายลดเวลาการทำงานลงครับซึ่งก็ถือว่าเป็นไปตามการรณรงค์ของรัฐบาลเยอรมนีที่ตอนนี้เขาบอกว่าอยากจะรักษาอัตราการจ้างงานในประเทศอย่าเพิ่งปลดพนักงานว่างั้นเถอะนะครับโดยนโยบายนี้จะสนับสนุนให้บริษัทต่างๆลดเวลาในการทำงานของพนักงานแทนการปลดออกครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายของบริษัทต่างๆที่กำลังเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำในขณะเดียวกันครับถึงแม้ว่าพนักงานในประเทศเยอรมนีรายได้อาจจะลดลงนะฮะแต่ว่าอย่างน้อยๆก็ยังไม่ถูกปลดออกจากงานว่างั้นนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องติดตามกันโดยเฉพาะธุรกิจอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ซึ่งถือว่าเป็นธุรกิจหลักในประเทศเยอรมนีครับ ในขณะที่สัดส่วนอีกประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าต้องการอยากจะปลดพนักงานออกนะและก็จะไม่ต่อสัญญาลูกจ้างชั่วคราวส่วนบริษัทอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัดสินใจหยุดการผลิตไปแล้วนะฮะโดยล่าสุดครับรัฐบาลเยอรมนีได้เปิดเผยมาตรการในการฟื้นฟูเศรษฐกิจมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น ล้านยูโรคิดเงินไทยนี่ก็ไม่น้อยนะครับประมาณ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทก็ถือว่าเป็นมาตรการชุดใหญ่ที่รัฐบาลเยอรมนีนั้นจัดให้นะครับซึ่งก็ประกอบไปด้วยโครงการลดภาษีมูลค่าประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็โครงการบรรเทาภาษีบริษัทขนาดเล็กแล้วก็เงินสนับสนุนโครงการลดเวลาในการทำงานเป็นต้นครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับคุณผู้ชมเยอรมนีนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดีที่สุดในยุโรปเลยนะครับและถ้าพูดถึงขนาดเนี่ยเยอรมนีนี่ก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่เลยโดยก่อนเกิดวิกฤตการระบาดโควิด สิบเก้า เศรษฐกิจของเยอรมนีเนี่ยเติบโตมาตลอด สิบเอ็ด ปีติดต่อกันนะครับแต่พอเจอเจ้าโควิดเข้าไปก็เลยทำให้มีการซวนเซอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าในเรื่องของกำลังการผลิตโดยเฉพาะอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยนะฮะก็มีการปรับตัวลดลงไปอย่างมีนัยสำคัญเพราะในมุมของผู้บริโภคเองก็คงจะไม่มีใครที่จะมีมูดหรือว่าเซนติเมนต์ในเรื่องของการที่จะไปซื้อรถยนต์ณเวลานี้นั่นก็เลยเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้เศรษฐกิจของประเทศเยอรมนีตอนนี้ต้องจับตามองกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก ครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับเพราะว่าเรามีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบมาฝากทุกท่านกันครับส่วนท่านไหนที่ไม่อยากพลาดรายการแบบสดๆง่ายมากครับเข้าไปที่ Facebook ที่มีชื่อว่า TNN Live หรือว่าช่องทางอื่นๆช่องทางไหนก็ได้ที่ท่านสะดวกนะครับง่ายมากครับไปกดลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้ครับ